ไอ้บ่แหละ
มาฝ่ายของมามา สีใส่นะ เพื่อสีใส่ได้เป็นชั่วโมง มีเหาะชั่วโมง ใส่ไปเลย ดินคือบนแหน
คนบ้านนอกนี่ก็ เป็นยังก็เราอะ
เป็นยังเหรอ เป็นยัง
ที่ว่าคนบ้านนอกนี่ก็ลำบากนะ
อืม
มันก็แม่นอยู่ก็แล้วแต่คนสิคิด
ข้าวเคี้ยวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุทุกคนเนาะพี่น้องทักทายสบายดียามแลงเนาะเวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแลงแล้วพี่น้องสิมาใส่เบ็ดป่ากับซุมไอไอเนาะสุพนมาใส่หน้าสุพนไกลๆแค่นี้แหละเป็นได้ใดเดี๋ยวนะ ผ่านอยู่ โอ้ยนี่ว่าสิไปไหวว่าใส่ดอกแกก็สิขี่กับหัวเที่ยงแห้งเนี่ยจำจ้ะ
เอาแล้วมาถึงมีดูอ่ะ ความปลอดภัยสิ
มาเอาไอตูนน้ำมันอยู่เลย เอาไอตูนกับจินะมา
อยากมาค่า
ว่าตะเวนตกดินเลยเด้อพี่น้อง แดดกับบ่มีแล้ว
ตาเว้นแม่
ออกอยู่ท้องไข่ท้องหน้าก็เขียวเขาเขียวอุ้มทุ่ม
เอา
ฝุ่นโอ้ ป้า เบิ่งคักแหละสิพามาใส่เบ็ดปลาสิพามาเมาเนี่ยพี่น้องเอาดูค่ะ เขาเริ่มเคี้ยวแล้วเนาะทาง
ว้าวนะมันถูกไฟ
หน้าอันไก่เข้มทางพี่น้อง ทางเนี่ยแม่นขนุนเนาะนี่ไก่ไก่บอลเทียงล้างสิคะเป็นทางขนุน ทางเขาเมื่อไหร่แม่เมีย
อืมท่านน่ะไปผูกงัวสำกันนะให้ไปผูกงัวอยู่สวนมันก็ได้อยู่
โอ้คือลิวะ คือลิวะ
คือเป็นฟองเบียร์คือยังแหละแข็งแหละว่า อ๋ออย่างนี้
คือสิบ่รอด
เป็นกระแสแต่ว่า
อย่าตื่นหนาเด้อพี่น้องฮะกะเฮ็ดเวียกแล้ว ผ่าออกมาน้ำสุเพิ่นเนาะน้ำยังทะละอาบ อย่าให้ซุ่มจำโบออกมาน้ำลังเนาะ ไป
อ๋อผมเสียงกันใส่เบ็ดไปนั่น
ไอ้จามเขาลืมว่าอยู่พี่มีไฟเขาลืมมาสายสากมาวะไปแต่ที่พาวเวอร์แบงค์มา
เอาไป
จอดเพียบบัดนี้
ว่าจะเป็นคนทายถ้ำ
หนูเอง สีใส่ไปเลยบ่เดียวนะ
ใส่ไปเลยแหล้วใส่ไปนี่ละ
ป้า
มันเป็นหัวมันเลย
ก็ได้ซะ
ใส่ไปหาเทียง
เจ้าสิเป็นคนใส่บ่
เออ
ให้อะไรถือติ๊กน้ำเด้อ
โอ้ โอ้ใช่
เตรียมพี่น้อง ระวังเด้อเบ็ดก็มือ <laughs> เบ็ดก็มือเด้อ โอ้ใสเว้ย
อันใดใส่นะ
กล่อง <laughs> กล่องได้ไหมก่อน เบิ่งให้ให้เบิ่งวิวทางนี้พี่น้องตะเวนตกดินแล้ว อ่า วิวงามงาม เออออกมานี่ยังมีเสียงเพลงด้วยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าไผ่มันเข้ามาหอดแล้วเนาะก็เจ้าดึงไผ่เขามาแล้วหน้าแถวไกลๆแถวนี้ ใส่เบ็ดป่าเด้อพี่น้อง ถือกบก็เอาถือปลาก็เอาเอาทุกอย่างที่ขวางหนาว่าแต่มันกินได้ กินแบบว่ามีแนวคันล่ำคือไอ้หยังว่าวหรอ <laughs> ขาวเขียวล่ะ
งามนี่เนาะเขาเอาไปเนาะ
อืม โอ้หมกฮุงดกเลย เที่ยงนั้น <laughs> เที่ยงนั้นนะ บ่แม่นเที่ยงอะไรเที่ยงนั้นนะ เออวิวฝั่งงามไอ้จ้ามาแล้วดูดีดูดี
ตอบแสงบ่
บอมันเห็นวิวอันนั้นเด้ตะเวนตกดินแล้ว เอากำลังเลือกให้ใส่นะสิใส่ให้นั่นดีบ่ให้นี่ดีบ่นะ
น้ำบนเลิกบ่ได้วะ
ให้เพิ่นผู้เซียนใส่เนาะพี่น้อง
น้ำบนเลิก
เบ็ดจักหลังไอ้จาม
จักแม่นสี่สิบพุ่นบ่
เบ็ดสี่สิบ ก็สิเป็นลูกมือถือของตามก้น
จือซอยได้ใส่นะ
ฮะ <laughs> ชื่อแล้วก็เบิ่งแต่ในกล่องนี่นะ <laughs> แสดงว่าให้หายางมาก็สิแม่นเบิดหั่นแหละ
หากะสามหลังได้ใส่แม่นบ่
สี่
แม่นบ่
อ้อ สี่หลังตีจะใส่ให้นะ อ่ะ เดี๋ยวก็มีเสียงปลาดินอยู่ เป็นได้ๆอยู่บ่
สบายดีพี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุขคน
เอ้ย
คนบ้านนอกนี่ก็ เป็นหยังก็แล้วอ่ะ
เป็นยังเหรอ เป็นยัง
ที่ว่าคนบ้านนอกนี่ก็ลำบากนะ
อืม
มันก็แม่นอยู่ก็แล้วแต่คนสิคิด
ป้าขาวเคี้ยวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นลูกมือเด้อพี่น้อง เอาน่ะอย่างน้อยก็
สิใส่บ่ล่ะ
มาฝ่ายของมามา สิใส่จะเป็นคนบอกบอลให้ข่อยเสียบก็ได้ข่อยใส่ไปหมวมันบ่ถือนะมันสิเปื้อนกันเดือน โอ้ยสองหลังก็พอเด้อ
โอ้มะละกอก็เยอะเลยว่ะ
มาคุ้งกันเล่นร้ายนะพี่น้อง ปีนไปดูมือกล่อง เดี๋ยว ปลดเบ็ดเป็นอยู่บ่พี่น้อง โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ถือบ่ถือกระย่างขอให้ได้ใส่ก่อน
ทางนี้นะเขามาทาง ตามทางหน้านะ
ใช่ ตัวนี้น้อยนะ ก็ถืออยู่บ่นี่นะ ถือ <laughs> ใส่ถือใส่เป็นอยู่บ่พี่น้อง ตายเลย <laughs> ไอ้เจ้าเมื่อกี้ก็เดือนขาด
โอ้ยกอหัวมันนี่จะป่ากันเป็นป่าต้นแข็งอยู่หรอก
ตัวมันใหญ่พอ ตัวมันใหญ่พอ
นี่เดือนน้อยแล้วน่ะ
อาวานโอ้ยงามเนาะอาวาน
หัวมันสีดำๆนะหัวมันน่ะ
ยกหัวมันขาดเลยเฮ็ดได้ซะอันนี้บ่
ต้นมันขาดนะพ่อแม่นะหัวมันน่ะ
ใช่ที่ที่
ถืออยู่บ่นี่นะ
ไอ้เนี่ย
ถืออยู่บ่พี่น้อง <laughs> ถืออยู่บ่หรือก็อีก
ดินเนี่ยมองกันอันนั้น
ไปจับตู้ไว้ว่าเลย
<laughs> ไปเลยบ่สน เอาตามอยู่บ่จ้า
เป็นคุ้งคุ้งดิน
คุ้งหวะ
ไอ้นี่มันคุ้งดิน มันจะถือประดก
ขอยบ่เคยอันนี้ก็มัน ขอยบ่เคยใส่เบ็ดป่า บ่เคยใส่เบ็ดป่าแหม <laughs> กินเหนื่อยค่ะอยู่กกไม้ บ่เคยใส่เบ็ดป่าได้พี่น้องเบ็ดกบยังใส่บ่เป็นมีแต่ทีมงานพาไปเนาะแต่ละเทื่อ ไป
กำลังเป็น ต้องคิดหมด เดี๋ยวของหน่อย
ของใหญ่เขาบ่ได้ ของใหญ่เขาบ่ได้เลย
นะของกับพวกวันน่ะ
เอาบอลเสียบกันเด้อพี่น้อง เอาบอลนี้แหละ โอ้พี่น้องเอ้ยมาทงหน้ากันยังมีเสียงเพลงอยู่นะ บ่เคยใส่เบ็ดป่าจ้าเถื่อเด้อพี่น้องไปใส่เบ็ดกบก็ยังบ่ได้จักนี่นะ ที่กันเดือกับบ่ตก กุ้งอยู่บ่ลอยโพดเลยจ้า ไม่พี่น้อง มันสูงโพดบ่คือเบ็ดกบ ใส่เบ็ดป่าบ่คือเบ็ดกบ มูนบ่แล้วเขา ก็จะหายห้วย เนาะพี่น้อง เราเอามันก่อน มาใส่บอลให้เข้มหอ โอ้ตักแตนพี่น้อง ให้ใส่อยู่สามลังโลดมันเกี่ย ก็ขี้กันเดือยังบ่อยากเป็นได้พี่น้องเอ้ยไปได้เทื่อซะแหละบัดนี้ คอยใส่เนาะเพิ่นสอนอยู่หั่นยังบ่ทันละเป็น มาซูมไกลๆดูพี่น้องขี้กันเดือนทาง ตัวบ่ใหญ่เนาะ ทางใดทางหัวทางใดทางหาง ทางนี้ติ พี่น้องพี่น้อง ขี้กันเดือนมันก็ไปใหม่อยู่ซื่อๆได้ อืมอืมแตกเส้นอ่ะนี่เพื่อสิใส่ได้เป็นชั่วโมงเป็นหอชั่วโมงใส่ไปเลยดินคือบนแหนสิไปถอนตีมันสูงโพดใส่เบ็ดปลาโมเมนเบ็ดกบก็จะว่าพ่อบอกว่าใส่เบ็ดก็เล่งไปเล่งได้พี่น้องเอ้ยมาเจนี่อีกโอ้คำมาเลยเสียงกบเสียงเขียดห้องเนาะได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ได้ลองแต่บ่ได้เฮาก็ต้องลองเบิ่งเนาะเพราะแต่ได้ลองขี้คันเดือนโตบ่ใหญ่เด้อพี่น้องคันเดือนโตบ่ใหญ่เด้อจ้าสแลก็ครั้งแรกเนาะเดี๋ยวมาใส่เบ็ดปลายังบ่ได้เคยใส่จักเทื่อไปแต่ละเทื่อก็มีแต่ไปนำพ่อย่าเนาะแต่ยังน้อยพู้นพี่น้องโอ้โอ้โอ้ <laughs> สิได้กินอยู่บ่พี่น้องกี่คันเดือนเกี่ยวสิได้กินอยู่บ่ เอฟ ซี ว่าถ้าสแลใส่เบ็ดปลาเนี่ยก็สิกินแนวอื่นอิ่มเบิดแหละใจเย็นเด้อพี่น้องสแลบ่เซียนสแลยังบ่เซียนแหมย่านเบ็ดก่อมือได้พี่น้องเอ้ยมันก็ต้องเฮ็ดค่อยๆคือสิหลุดแท้แม่นได้ใส่ถือหัวอยู่ถือทางอยู่มึงกบน้อยบ่วะตามโพดสแลกบ่ฮู้ว่าต้องใส่ต่ำส่ำใดสูงส่ำใดเนาะพี่น้องเอาหัวอาหารลงคุ้งดินก่อนข่อยคำยามแลงมากกะเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะพี่น้องตะเวนตกดินนะวิวงามๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพังเสียงกบเสียงเขียด ทางนี้ก็จะเอาเขาไผ่เนาะพี่น้องไผ่มาฮะ มีไผ่ผ่าอยู่เด้อจ้า ป้าในหมักบัวนะพี่น้อง ฮักกันเริ่ม เป็นเนาะพี่น้องไก่สีใหญ่แล้วนี่มีซ้ำอ่ะหัวยาวๆมากนี่ หน่วยนี้ใส่แกงน้ำไม้พอดีคักเนาะพี่น้องใส่แกงกบแกงเขียดแกงปลาก็ได้เนาะนี่อันนี้ยังทันละใหญ่คักเนาะ นี่ เห็นสาวหน่วยพี่น้อง แต่ว่า กกมันก็ใหญ่แล้วสงสัยก็จะปิดไปนำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทำการใส่เบ็ดปลาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมีแต่ว่าถ้ามันค่ำจังหน่อยเนาะพี่น้องสิถ่าอยู่เที่ยงแล้วก็จังไปยามแล้วก็จังเมื่อเนาะพี่น้องแล้วจุเพิ่นสิพายามเที่ยวนึงหรือสองเสี่ยวก็ถ้าลุ้นกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องคลิปนี้สิพาใส่เบ็ดก่อน <laughs> ซะแหละใส่ก็ยังบ่เป็นเนาะแต่เกิดมายังบ่เคยใส่เบ็ดปลาจักเทื่อเนาะมีแต่เคยไปนำพ่อย่านำอ้ายนำพ่อเนาะแต่ว่าบ่ได้ใส่เองแบบนี้จักเทื่อพี่น้องมันก็บ่เป็นมันก็เป็นซีซาซาซาแน่ผิดแน่ถูกแน่ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะลองกันไป โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซะแล้วสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันคลิปต่อไปเนาะว่าถ้าลุ้นคลิปหน้าเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ถ้าลุ้นกันเนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซะแหละเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี